อาจารย์ดวงบอกว่าไม่ยอมนะครับ ขออีกรอบหนึ่งนะครับ น้องๆหนูๆคนไหนนะที่อยากจะซื้อว่าวไปเล่นนะครับ ก่อนที่จะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ ดูดีๆนะครับว่าพื้นที่ที่เราจะเอาว่าวไปเล่นน่ะ ที่เราจะเอาไปเล่นจริงๆอะครับ มันมันกว้างขนาดไหน มันโล่งขนาดไหนนะครับ อย่าเข้าใจว่าว่าวที่อาจารย์ว่าวหรือว่าคนขายว่าวเขาแบบปล่อยง่ายๆ ยืนปล่อยคนเดียวได้แล้วเราจะทำได้นะครับ คือส่วนใหญ่อาจารย์ว่าวหรือว่าคนที่ขายว่าวเอาว่าวไปเทสให้เราอ่ะเขาจะไปปล่อยกลางนาเลย บางคนไปปล่อยตามเขื่อนก็มีอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเอามาเล่นหน้าบ้านหรือว่าพื้นที่มันไม่พอนะมันไม่ขึ้นจริงๆนะครับว่าวอ่ะมันต้องใช้เทคนิคในการเล่นนะครับ รวมไปถึงเรื่องของลมล่างด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวลองดึงอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้องดูว่ามันจะมีลมล่างเข้ามาช่วยไหมนะครับ ถ้ามีลมล่างเข้ามาช่วยก็จะได้จังหวะในการปล่อยเชือกพอดีนะครับนะ ก็ฝากไว้นะครับ น้องๆหนูๆคนไหนที่มองหาว่าวไปเล่นนะครับ อย่าดูแค่ว่าว่าวสวยนะครับ ต้องดูด้วยนะครับว่าพื้นที่ในการเล่นของเราเนี่ยมันมากเพียงพอไหมนะครับ